ปออาบแล้วอะ ไปอาบละ ฮ้อน แล้วก็คันด้วย
แม่เขียนเป็นกำเมืองจังเลย
สวัสดีค่ะ พี่หมอนพาแซ่บ วันนี้พี่หมอนไม่ได้พาเข้าป่านะคะ วันนี้พี่หมอนมาทำกับข้าวค่ะ วันนี้พี่หมอนจะทำพล่าจิ้นนะคะ บ้านพี่หมอนเรียกพล่าจิ้นเนาะ แต่เขาก็คงจะเรียกว่ายำค่ะ ยำหมูนะคะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ
นำเนื้อหมูไปย่างหื้อสุกเจ้า สุกขนาดหมอกแบบหื้อน้ำตกนี่ก็ปอเจ้า อย่าหื้อมันสุกมากเกินไปเจ้า อั้นจิ๊นหมูจะแข็งเจ้า บ่ลำเนาะ เริ่มหอมแล้วเจ้าคุณผู้ชม กลับด้านกั๋นเน่อ กลิ่นเริ่มมาละ หอมอวยๆ มาละ ช่วงตี้รอจิ๊นหมูสุกนี่ เฮาก็มาซอยแตงกวาเนาะ ซอยแตงกวา ซอยมะเขือเทศ ซอยหอมแดง หอมขาว พริกเนาะ เนี่ย บ่าแตงเฮาก็ซอยเป๋นแว่นๆ เอี้ยเจ้า ซอยเป๋นแว่นๆ เจ้า จิ้นหมูสุกแล้วทุกคน เฮาก็นำมาหั่นเป๋นชิ้นพอคำเนาะ อันแน่ มีมือแอบขโมยกิ๋นจิ้นแหมละ หิวข้าว คนอยู่ข้างๆ สงสัยหิวข้าว ลักกิ๋นจิ้นอี่แม่ติ๊กๆ หอ นำแตงกวาใส่ลงไปในจิ้นตี้หั่นไว้เจ้า นำแตงกวาใส่ลงไป แล้วก็มะเขือเทศซอย หอมแดงซอย ใส่เข้าไปเจ้า นี่ ชอบหลายก็ใส่หลาย ชอบนักก็ใส่นักเลยเจ้า นี่ เจ้า นี่ แล้วก็นี่หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ซอยเจ้า ใส่ไปเลย พริกชอบเผ็ดก็ใส่นักๆ เจ้านี่ ปี้หมอนบ่กิ๋นเผ็ดนะเจ้าเนาะ ใส่น้อยเดียว เจ้า แล้วก็ใส่บะนาว บีบบะนาวไปเจ้า มักส้มมักเปรี้ยวก็ใส่ไปนักๆ อันนี้ปี้หมอนใส่ไปแค่หนึ่งแก่นเจ้า ใส่เข้าไปเน่อ รสดีเจ้า ใส่เข้าไป ผงปรุงรส รสดี ผงชูรสใส่เจ้า แล้วก็น้ำป๋าเจ้า ใส่ไปน้ำป๋า แค่นี้ก็อร่อยแล้วเจ้า ลำขนาดแล้วนี่ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน ชิมรสชาติว่าได้ที่หรือยัง ถ้าลำแล้วก็ใส่มะนาวแหมน้อยเจ้า ยังบ่ส้มเต้าใด ยังบ่เปรี้ยว ใส่แหมน้อย เจ้า โอเค ได้ตี้แล้วเจ้า คนให้เข้ากันก็ทานได้เลยเจ้า ก็เป๋นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ต้นหอมผักชีค่ะ โรยด้วยต้นหอมผักชี หรือว่าผักป้อม ต้นหอมผักป้อมบ้านเฮา เรียบร้อยเจ้า เป๋นอันว่าเสร็จเรียบร้อย เทใส่ถาดทานได้เลยเจ้า คลิปนี้พี่หมอนต้องขอลาทุกคนไปก่อนเจ้า ฝากกดไลก์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะเจ้า จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไป และจะได้เป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยจ้า
ข้างตู้เย็นนู่นอะ
คลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีเจ้า